สวัสดีครับสลากุ้มครับผมนายชริฟซุบนาลีครับจากทีมนวัตกรรมปัตตานีครับในปัจจุบันครับก็จะเห็นได้แบบอย่างได้ชัดเลยว่าสื่อออนไลน์เนี่ยเป็น ก็คือเป็นหัวใจหลักเลยครับที่จะเดี๋ยวนี้คนก็แบบเชื่อกับสื่อสังคมออนไลน์มากไม่ว่าแบบจะโดนชักจูงไปทางไหนก็แบบคอยตามไม่ค่อยแบบ มีการกลั่นกรองข่าวสารมากเท่าไหร่ครับที่เราได้เห็นก็คือมีความสำคัญมาก ครับสำหรับผลงานของทีมผมนะครับก็จะมุ่งเน้นไปด้านของ street art นะครับก็จะมุ่งเน้นไปในกลุ่มของวัยรุ่นนะครับที่ปัจจุบันที่มองกลุ่มใน street art มาว่ากลุ่มที่เป็นมั่วสุมบ้างหรือว่าเป็นกลุ่มบุหรี่กลุ่มวัยรุ่นที่อาจจะมองเห็นได้ชัดว่ากลุ่มกลุ่มนี้ สูบบุหรี่แน่นอนอะไรแบบนี้ซึ่งเราจะมานำเสนอสื่อของเราก็คือจากกลุ่มวิจารณ์ยับที่เราเผยแพร่ในทางเพจวิจารณ์ยับทั้งในแบบ Instagram และก็ Facebook ก็จะนำสื่อตรงนี้ครับเพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับสังคมออนไลน์ได้เห็นว่าแบบ วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ไม่ใช่วัยรุ่นที่แบบมั่วสุมหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับ การสูบบุหรี่หรือว่าภัยยาเสพติดอะไรทั้งหลายนี่ครับถ้าผลงานเด่นก็น่าจะเป็นผลงานที่จะทำในลำดับต่อไปก็คือการพ่นกำแพงหรือว่ากราฟฟิตี้นะครับก็จะทำกราฟฟิตี้ให้เป็นแบบแลนด์มาร์คแหล่งเช็คอินเล็กๆให้กับพื้นที่นี้แล้วก็ในในส่วนของด้านกราฟิกก็จะสอดแทรกเกี่ยวกับการรณรงค์การสูบบุหรี่ไปด้วย ถ้าถามถึงแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจก็คือจากที่ผมได้พูดไปข้างต้นก็คือจากการแบบมองจากสังคมในศิลปะที่เรียกว่า street art เนี่ยอาจจะเป็นศิลปะเทาๆก็ได้แบบเหมือนกับการพ่นกำแพงเองเนี่ยอ่ะก็ถ้าถ้าเราพูดถึงวัฒนธรรมมันก็คือแบบการที่พ่นโดยไม่ไม่ได้ขอแบบอนุญาตอะไรแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่เราทำในตรงนี้ก็คือเราต้องแบบลงพื้นที่เพื่อที่จะขออนุญาตขอแหล่งเพื่อให้ความชัดเจนแล้วก็หมายถึงว่าสิ่งผลงานที่เราทำไปเนี่ยก็คือจะให้มันสอดคล้องกับโครงการแล้วก็ ถือว่าเป็นแหล่งใหม่สำหรับการเช็คอินเล็กๆอาจจะให้คนในพื้นที่มาถ่ายรูปอะไรแบบนี้ครับ จากตรงนี้ก็คือคาดหวังว่าจะเปลี่ยนค่านิยมเล็กๆนะครับว่าการมองสังคม street art ไม่ว่าจะเป็นแบบการกราฟฟิตี้การพ่นกำแพงสังคมฮิปฮอปหรือว่าแม้แต่การเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรแบบนี้ก็จะอยากที่จะเปลี่ยนแบบ แง่คิดของบุคคลทั่วไปเนี่ยว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มชนเหล่านี้ก็ไม่ใช่แบบกลุ่มที่ว่ามั่วสุม art ที่แบบมันสร้างสรรค์มากที่จะให้มองไปในแง่ลบสำหรับพวกเขาอะไรแบบนี้ครับ ก็ก็ยังรู้สึกสนุกกับการทำงานนะครับ และต่อให้มันมันมีแบบอุปสรรคที่เราต้องเจอบ้าง อาจจะมีแบบทั้งการถ่ายทำการออกไป แล้วก็บางผลงานบางมันอาจจะไม่ได้แบบตามความคาดหวังที่เราแบบตั้งไว้ แต่แต่เวลาเราแก้อุปสรรคด้วยกับคนในกลุ่มเนี่ยมันเวลามันผ่านไปได้มันก็รู้สึกแบบสุขแล้วก็ happy อย่างนี้แล้วอยากขอบคุณกับอยากขอบคุณโครงการนี้มากที่แบบเปิดพื้นที่ให้กับกลุ่มของผมเล็ก ๆ ที่เป็นกระบอกเสียงให้กับสิ่งที่ผมทำก็คือในแง่มุมของกราฟฟิตี้ในแง่มุมของ street art ได้เป็นกระบอกเสียงเล็ก ๆ ให้กับพวกเขาเหล่านี้ครับ